ดินแดนลี้ลับของเผ่าพันธุ์แมวสีรุ่ง อาณาจักรแมวลึกลับท่ามกลางหุบเขาและป่าเรืองแสง ปราสาทหินโบราณตั้งอยู่กลางดินแดน มีแสงจันทร์ส่องลงมาเหล่าแมวมากมายมีขนหลากสีเหมือนรุ้ง เปล่งประกายอ่อนๆบรรยากาศแฟนตาซีอบอุ่นและลึกลับ ลูกแมวตัวน้อยหลายตัวนอนรวมกันขนเปล่งประกายสีรุ้งสดใสหนึ่งในนั้นคือนาบีลูกแมวตากลมโตยิ้มแย้มสดใสขนสีชมพูฟ้าและทองปะปนกันมีผีเสื้อเรืองแสงบินรอบรอบสื่อถึงความบริสุทธิ์และความหวัง นาบีในวัยเติบโตยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้เรืองแสงขนยังคงเป็นสีรุ้งสวยงามดวงตาเปล่งประกายแห่งความฝันท่าทางร่าเริงอิสระสื่อถึงหัวใจที่ยังไม่ถูกผูกมัดด้วยโชคชะตา แมวผู้อาวุโสนั่งล้อมวงรอบแท่นหินโบราณ มีสัญลักษณ์ดวงจันทร์และสีดำสลักอยู่บรรยากาศเคร่งขรึมแสงเทียนส่องสลัวนาบีนั่งฟังด้วยสีหน้ากังวลเงาของเธอทอดยาวบนพื้น คืนพระจันทร์เต็มดวงนาบียืนอยู่กลางลานพิธีขนของเธอกำลังเปลี่ยนจากสีรุ้งเป็นสีดำนิลสนิท เหล่าแมวรอบๆมองด้วยความตื่นตะลึงแสงจันทร์สะท้อนบนขนสีดำมันวาวอย่างสง่างาม นาบีในร่างราชินีแมวขนสีดำนิลดวงตาเปล่งประกายลึกซึ้งสวมเครื่องประดับเรียบหรูท่ามกลางฝูงแมวที่คำนับแต่สีหน้าของเธอเศร้าและสับสนแสดงถึงภาระที่ไม่อาจปฏิเสธแมวผู้สูงศักดิ์ขนสีเข้มยืนข้างนาบีสีหน้าสงบนิ่งเคร่งขรึมระหว่างทั้งสองมีระยะห่างเล็กน้อยสื่อถึงความไม่เข้าใจกันบรรยากาศเย็นชาแม้จะยิ่งใหญ่แต่ไร้ความอบอุ่น นาบีเดินออกจากอาณาจักรในยามค่ำคืน ประตูหินขนาดใหญ่เปิดอ้าแสงจันทร์ทอดเงาเธอยาวบนพื้นหางของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตามุ่งมั่นสื่อถึงการเลือกหัวใจของตนเองโลกภายนอกอาณาจักรแมวถนนหินบ้านเรือนเก่าๆใต้แสงอาทิตย์อ่อนๆนาบีเดินอย่างระมัดระวังแม้ขนยังเป็นสีนิลแต่บรรยากาศรอบตัวดูอบอุ่นและเป็นอิสระ นาบีพบน้องแมวข้างถนนขนสีเทาธรรมดาดวงตาใจดีทั้งสองนั่งใกล้กันใต้ต้นไม้แสงแดดลอดผ่านใบไม้บรรยากาศเรียบง่ายอบอุ่นและจริงใจนาบีและแมวข้างถนนนั่งเคียงกันมองพระอาทิตย์ตกไม่มีเครื่องประดับไม่มีบัลลังก์มีเพียงรอยยิ้มและความสงบขนสีดำนิลของนาบีดูนุ่มนวลขึ้นสื่อถึงหัวใจที่เป็นอิสระภาพเงาของนาบีในตำนานเดินจากปราสาทสู่โลกกว้างท้องฟ้ายามค่ำมีดวงดาวระยิบระยับพร้อมข้อความเชิงสัญลักษณ์ว่า ไม่ใช่ทุกโชคชะตาที่ต้องยอมรับ หากหัวใจกล้าพอจะเลือกเอง